สูตรบัวหิมะและโสมแดงเกาหลีนี้เนี่ยก็คือทำได้เหมือนกับสกินแคร์ที่เอาไว้ทาบนผิวหน้าแกมเลยนะคะตลอดเจ็ดวันมานี้นะคะแกมก็ใช้น้องเขาเช้าเย็นทุกคนแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยผิวจะลื่นไปไหนผิวลื่นมากนะคะ แกมไม่อยากใช้คำว่าขาวแต่ว่าเราสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงของสีผิวได้นะคะช่วยกู้ผิวโทรมของเราได้เหมือนเป็นเกราะป้องกันแสงแดดให้เราได้ด้วยให้ผิวเราดูสวยดูสดใสกว่าเดิม สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแกมที่ช่อง GamiiZ one อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องแกมกลับมาพร้อมกับรีวิวโลชั่นบำรุงผิวที่คำเคลมแรงมาก เป็นครีมบำรุงผิวตัวใหม่ล่าสุดจากซิตร้าซึ่งน้องแกมนะคะได้ลองใช้แล้วมีความรู้สึกว่าชอบมากแล้วก็ใช้น้องเขามาจนถึงปัจจุบันมาทำรีวิวไปเลยจ้ะนี่เลยค่ะ Citra Restoring Bright ยู วี สูตรบัวหิมะและโสมแดงเกาหลีนะคะ มีส่วนผสมจากสมุนไพรธรรมชาติ กู้ผิวคล้ำเสียสะสม เขาก็ใส่ตัวโสมแดงเกาหลีบำรุงผิวมาให้เราเลยนะคะช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวมีความสว่างกระจ่างใสขึ้น แล้วก็พิเศษไปอีกนะคะ ตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของบัวหิมะ ช่วยรักษาแผลเป็นฟื้นฟูผิวคล้ำเสียบำรุงผิวให้มีความสว่างกระจ่างใสนะคะ แค่นี้ยังไม่พอนะทุกคนแค่นี้ไม่พอ คือเขาก็มีตัวซูเปอร์คอลลาเจนนะคะ บวกวิตซีนะคะ ให้ความชุ่มชื้น เพิ่มความสว่างกระจ่างใส แล้วก็จะมีตัว Double ยู วี Protection ปกป้องแสงแดดได้ สิบ เท่านะคะ ป้องกันได้ทั้งรังสี ยู วี เอ แล้วก็รังสี ยู วี บี เลยคำเคลมดีขนาดนี้เวลาใช้จริงเนี่ยได้ผลไหมนะคะ แกมนะ ได้ทดลองใช้น้องเขานะคะมา เจ็ด วันทุกคน มีวันที่แกมต้องเจอแดดด้วยทำกิจกรรมนอกบ้านด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าผิวแกมก่อนหลังนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกเรามาดูเนื้อเขากันก่อนเลย ขอออกตัวก่อนเลยว่าแกมชอบกลิ่นน้องเขามาก ชอบกลิ่นน้องเขา มีความรู้สึกว่าทาแล้วไม่ฉุนนะคะ แล้วก็เนื้อเขานะคะ ทุกคนมันจะเป็นเนื้อครีมแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตอนแรกอะ่ะพอลองถูดูนะคะ เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเนื้อมันน่าจะหนาหรือเปล่า แต่ว่าเวลาถูๆไปอย่างเงี้ยทั้งตัวใช่ไหมทั้งแขนนะคะ เนื้อเบาแต่ว่าให้ความชุ่มชื้นได้ดี ผิวเด้งคือทาไปครั้งแรกนะคะ เพื่อนๆจะรู้สึกได้ถึงความชุ่มชื้นเลย แล้วก็ผิวจะมีความแบบนุ่มๆ แล้วก็มีความเรียบเนียนเขาให้ความชุ่มชื้นได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยแล้วผิวเด้ง ผิวไม่สากเลย คงความชุ่มชื้นได้ยาวนานนะคะ ทาน้องเขาไปตอนเช้าใช่ปะแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงนะคะ มาจับผิวตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าผิวยังลื่นอยู่ยังนุ่มอยู่ยังมีความชุ่มชื้นอยู่ แกมอะปกตินะคะ แกมก็จะนอนห้องแอร์อาบน้ำร้อนด้วย ก็ช่วงนี้นะคะ อากาศก็มีความแห้งๆนิดนึงนะคะ ผิวแกมก็จะมีความแห้งใช่ปะแกมก็หยุดใช้ oil อาบน้ำนะคะ มาทดลองคุณน้องคนนี้นะคะ จากผิวที่แกมมีความรู้สึกว่าคันๆรูขุมขนดูกว้างๆแล้วก็เออผิวเราเนี่ยมีความแบบดูเป็นแผ่นๆใช่ไหมรูขุมขนกว้างๆเนี่ยก็ดูตื้นขึ้น ผิวลื่นม มาก ผิวลื่น ผิวเนียน ผิวมีน้ำ ผิวมีความชุ่มชื้นก็คือใช้แล้วชอบมาก ตัวส่วนผสมซูเปอร์คอลลาเจนแล้วก็วิตซีที่เขาใส่มานะคะ คือสามารถช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวแกมได้ดีมาก เขาให้ความรู้สึกเดียวกันเหมือนตอนที่แบบว่าเราใช้วิตซีทาบนผิวเลยนะคะ ได้ผิวที่ฟูอิ่มน้ำนะคะ ก็รู้สึกดีเลย ผิวรู้สึกดี รู้สึกลื่นมากๆ แกมชอบนะคะ แล้วก็ตัวโสมแดงที่แกมเคยใช้บนผิวหน้าใช่ปะเขาจะทำให้ใบหน้าเนี่ยมีความสว่างกระจ่างใส ผิวดูเคลียร์ ผิวดูใสขึ้นนะคะ ซึ่งโลชั่นตัวนี้เนี่ยได้เหมือนกับสกินแคร์ที่เอาไว้ทาบนผิวหน้าแกมเลยนะคะ คือประทับใจมากตลอดเจ็ดวันมานี้นะคะ แกมก็ใช้น้องเขาเช้าเย็นทุกคน แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยผิวจะลื่นไปไหน ผิวลื่นมากกับผิวทั้งวันเนี่ยไม่เคยรู้สึกว่าผิวตัวเองสากเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าผิวเรานะคะ ค่อยๆใสขึ้นตามลำดับนะคะ แกมไม่อยากใช้คำว่าขาว แต่ว่าเราสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงของสีผิวได้นะคะ เราก็ค่อยๆใสขึ้นใสขึ้นดูละเอียดขึ้น ผิวเนียนเพื่อนๆสามารถดูความแตกต่างของผิวแกมนะคะ ก่อนใช้กับหลังใช้ได้เลย คือเห็นความสว่างกระจ่างใสของสีผิวขึ้นนะคะที่เป็นแผ่นๆดูรูขุมขนกว้างๆเนี่ยก็ดูตื้นขึ้น ใช้น้องเขามา เจ็ด วันนะคะ ก็จะมีวันที่แกมจะต้องออกไปข้างนอกนะคะ เจอแสงแดดตามกิจกรรมที่แกมทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบไปคาเฟ่ออกไปทำธุระทำงานก็ต้องเจอแดด เราไม่ได้รู้สึกว่าผิวเราคล้ำเสียหลังจากที่เจอแดดแล้วนะคะ แล้วก็เวลาเจอแดดเนี่ยผิวแกมไม่มีอาการแดงไม่มีอาการระคายเคือง เขาช่วยกู้ผิวแกมได้นะคะ เวลาออกไปเจอแดดอะไรเงี้ยบางทีเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยผิวเราเสียผิวเราหมองคล้ำนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยช่วยกู้ผิวโทรมของเราได้ เหมือนเป็นเกราะป้องกันแสงแดดให้เราได้ด้วยทำให้ผิวเราดูสวยดูสดใสกว่าเดิม สรุปเลยนะ สรุปเลยเอาจริงเลยแกมมีความรู้สึกว่าผิวแกมดูดีขึ้น ในวิดีโออ่ะแกมก็รู้สึกได้ว่าแกมเห็นความเปลี่ยนแปลงของผิวแกมนะคะ เวลาจับผิวตัวเองตอนนี้เนี่ยผิวแกมไม่สากแล้วนะคะ แล้วก็อย่างที่แกมได้บอกไปแกมได้หยุดใช้ oil ไปใช่ไหมมีความรู้สึกว่าตัวนี้นะคะ ใช้แทน oil ได้เลย ก็คือใช้เป็นการบำรุงผิวในแต่ละวันได้เลย ใครที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำอยากผิวสดใสผิวนุ่มๆนะคะ แกมแนะนำเลยทุกคน ยังไงถ้าใครสนใจตัวนี้นะคะยังไงแกมทิ้งพิกัดของทุกอย่างนะคะ ไว้ให้ในคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรนะคะ เกี่ยวกับ Citra Restoring Bright ยู วี ตัวนี้นะคะ คอมเมนต์มาถามแกมได้ข้างล่างนะคะ ส่วนวันนี้น้องแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ